จะได้ไหมหกสิบแล้ววายมาช็อตนี้สามร้อยสิบไปก่อนสี่ร้อย อุ้ยสามสิบดูร้อยห้าสิบอุ้ยหนึ่งพันสามร้อยโอ้โห คูณสามยัดเข้าไปครับได้มาสามพันเก้าสิบ โอ้โห
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความสนุกและนำเสนอเกมอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น อาจมีคำพูดหรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จากผมก็มาอยู่ในเกมการูด้านะครับวันนี้ก็ จัดงบมาที่สี่ร้อยนะทุกคนวันนี้เป็นเกมแรกเลยนะที่จ่าลงมาบูนะครับ โอเคมา หลายคนขอมานะครับว่าให้จ่าเอาทุนน้อยๆมาให้ดูหน่อยก็ดูกันเลยนะครับก็ปั่นกันไป จะได้ไหมหกสิบแล้ววายมาช็อตนี้สามร้อยสิบไปก่อนสี่ร้อย อุ้ยสามสิบดูร้อยห้าสิบอุ้ยหนึ่งพันสามร้อยโอ้โห คูณสามยัดเข้าไปครับได้มาสามพันเก้าสิบ โอ้โห ฟุก ฟุกจัด โอ้โห เอา มาขนาดนี้ทุกคนคลิปนี้นะย้ำนะครับดูเพื่อความสนุกสนานความเพลิดเพลินเท่านั้นนะจ๋าไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้เอาไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับแนวทางการเล่นนะส่วนใครสนใจจะตามจ่ามาเล่นที่เดียวกันนะครับก็ดูใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะทุกคน โอ้โหแวบๆมา สี่พัน แตกช็อตเมื่อกี้ถือว่าฟุกมากเลยนะทุกคน เกมนี้นะทุกคนก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแตกยากอยู่นะแต่ว่าเวลามันแตกอ่ะก็คือหนักเลยนะทุกคนเกมเนี้ย บอกเลยตัวจ่ายรางวัลเขาสูงมากนะครับ แต่ละตัวนี่ถือว่าจัดจริงๆโอเคเป็นยังไงต่ออือหือมาไหม มาอุ้ยช็อตนี้ไปสองร้อย ส่วนมากนะครับเขานิยมไปเล่นเกมพวกสาวถ้ำตระกูลฟอร์จูน ลัคกี้เนโกะอะไรพวกนี้กันมากนะทุกคนแล้วก็ พี จี ตอนนี้ก็มีเกมใหม่มาเยอะมากๆโอ้โห scatter มาเป็นที่เรียบร้อยครับสามตัว และ พี จี ตอนนี้นะเกมใหม่มาถี่มากเลยทุกคนเดือนหนึ่งนี่มาสักเกมสองเกมได้ครับเกมเก่าๆมันก็เลย drop ลงไปนะ คนก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วดูช็อตนี้ อุ้ยหกร้อยแปดสิบคูณสามยัดเข้าไปครับได้มา สองพันสี่สิบ โอ้โหตัวจ่ายรางวัลแม่งโคตรแพง ไปคูณหกไปก่อน ไปช็อตนี้โอ้โหแล้วไปครับสี่ร้อยคูณหก ได้มาอีก สองพันสี่ร้อย คูณเก้า ไปครับช็อตนี้เก้าร้อย โอ้โหเกมนี้มาจริงครับทุกคนการูด้า อัญมณีแห่งการูด้านะทุกคน แล้วมาดูสิบรอบหมุนครับได้มาเท่าไหร่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ โอ้โหจากทุนสี่ร้อยนะทุกคน โคตรฟุกอะ่ะ โอเคครับ มีทุนไปต่อเกมอื่นแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับทุกคนเหลือเดี๋ยวตามไปดูต่อคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาทุนเนี่ยไปต่อเกมอื่นนะทุกคน โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย